วันนี้นะคะเราจะมา happy เจนกันนะคะ เป็นเจใหญ่แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองมา happy birthday กันนะคะ
สิที่ดำไม่ไหนน่ะ
มาค่ะ อันนี้คือเค้กที่เราทำเองนะคะยุ้ยทำเองนะคะเจน
เจ้าโปรโมทเค้กก่อนนี่
เดี๋ยวจะเล่าทำนะคะ เค้กทุกวันเกิดนะคะเจน Happy birthday Happy birthday ไอ้เค้กค่ะเค้กกับมือซึ้งก่อ
ค่ะ
ซึ้งก่อค่ะซึ้งก่อ ลูกของเรา To you ถึง อาวัดแก้ว
เนี่ย ฮะ
อืมเขาเป็นคนเป่าเอง
เดี๋ยวดิ
เป่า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 
อ่า
Happy birthday to you Happy birthday to you
จุดใหม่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 
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
จุดใหม่จุด ใหม่ เออไม่แก้ จุดใหม่จุดใหม่ จุด ใหม่จุดใหม่
Day to you
จับกันไหม
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you โอเคนายคิตตี้ประมาณเนอร์มาเลยมาเลย
เด็กก็จะจุด ใหม่ลูก
มายังทัน Birthday Happy birthday เอ้ยไหนไหนมายังทัน
อ๋อไอ้น้อยนะ
มายังทัน
อ๋อก็ไปมึงไปไหนอ่ะ
To you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday
อันนี้รอได้รอได้รอนะ
Birthday to you
ก็แฮมกินบ่า
Happy birthday to you
ข้าบอกแล้วฮู้เตียแบบนั้นมา
อ่า อันนี้เจทำเพื่อด้วยใจ
ขอบคุณค่ะ
เอ อ ขอให้เป็นเจ๊ใหญ่เร็วๆรวยๆร้อยล้านพันล้าน
เป่าเป่าเดี๋ยวเพิ่งน้องเป่าตัวเอง
Happy birthday to you
เอาเป่าเป่าเป่า
เป่า
Day to you พี่ไพ่เป่าได้ลูกพี่เป่า Happy birthday to you
ขอบคุณค่ะ
to you Day to you
อ่ากินเลย
กินเค้กกันค่ะมากินเค้กกันนะคะ
น้อย
เลยอะค่ะ
เอา
เอาเอา
ไม่มีใครสนใจเอาเลย
เอาเอาโอเคค่ะ
แอปเมื่อกี้น่ะโลดส้มกับฟอยอ่ะ
เดี๋ยวมาอัปเดตกันใหม่นะคะ